สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาเจอกันในห้องเรียนออนไลน์ ห้องเรียนการศึกษาพิเศษหนึ่งนะคะ สอนโดยคุณครูอุค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำคล้องจองนะคะ คำคล้องจองคือ คำที่ใช้สระหรือพยัญชนะเสียงเดียวกัน ถ้ามีตัวสะกดก็จะต้องมีตัวสะกดในมาตราเดียวกัน คำคล้องจองจึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัส แต่สำหรับวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องคำคล้องจองหนึ่งพยางค์กันก่อนนะคะ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์คืออะไร คำคล้องจองหนึ่งพยางค์ก็คือคำที่ออกเสียงเพียงครั้งเดียว อย่างเช่นคำว่าไป มีสระเสียงเดียวกัน คำว่าไปมีสระไอเป็นเสียงเดียวกัน คำที่มีมาตราตัวสะกดเดียวกัน อย่างเช่นคำว่ากิน ซึ่งคำว่ากินสะกดด้วย มาตราแม่กล มีนอหนูเป็นตัวสะกด บิน เป็นต้นนะคะ ส่วนรูปและวรรณยุกต์จะต่างกันก็ได้ เรามาดูตัวอย่างนะคะ เพื่อให้เห็นความชัดเจน ตัวอย่างที่หนึ่ง คำว่าบินกับดิน นักเรียนสังเกตดูนะคะ บินกับดินมีสระอิ และมีนอหนูเป็นตัวสะกดเหมือนกัน ตัวอย่างที่สอง คำว่า หา กับคำว่า ตา มีสระอาเป็นตัวสะกดเหมือนกัน ใช่ไหมคะ ตัวอย่างที่สาม คำว่า รัก กับคำว่า หัก มีสระอะเป็นตัว มีสระอะเหมือนกัน มีกอไก่เป็นตัวสะกดเหมือนกัน ใช่ไหมคะ ตัวอย่างที่สี่ คำว่า แก้ว กับคำว่าแล้ว ซึ่งมีสระแอ และมีวอแหวนเป็นตัวสะกดเหมือนกันนะคะ ตัวอย่างที่ห้า คำว่า เปียก กับคำว่า เรียก เปียกและเรียกมีสระเอียเหมือนกัน และมีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ คำว่า โรย และคำว่า โดย นะคะ ซึ่งสองตัวนี้ก็จะมีสระโอ และมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเหมือนกัน ตัวอย่างต่อไปคำว่าเสื้อและคำว่าเกลือ เสื้อกับเกลือมีสระเอือเป็นตัวสะกด แต่คำว่าเสื้อมีวรรณยุกต์เป็นไม้โท และคำว่าเกลือไม่มีวรรณยุกต์นะคะ อันนี้ก็เป็นคำคล้องจองเช่นเดียวกัน ตัวอย่างสุดท้ายคำว่าพราวและคำว่าคราว เป็นต้นนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัด เดี๋ยวครูอูจะลองโยงเส้นจับคู่คำที่ไม่มีตัวสะกด เรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ข้อหนึ่งคำว่าไก่ ไก่คล้องจองกับคำว่าอะไรคะ ไก่คล้องจองกับคำว่าไข่ เก่งมากค่ะ ข้อสองปลา ปลาคล้องจองกับคำว่าอะไรคะ คล้องจองกับคำว่า ขา เพราะว่ามีสระอาเหมือนกัน ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ สามคำว่าหมูคล้องจองกับอะไรคะคำว่าหมูคล้องจองกับคำว่า หู เพราะมีสระอะไรคะนักเรียน สระอูเหมือนกันนะคะ ข้อสี่คำว่าใบคล้องจองกับอะไรเอ่ยสระไอคล้องจองกับคำว่าใครนะคะ เพราะมีสระไอไม้ม้วนเหมือนกัน ข้อห้าคำว่าแพะ แพะคล้องจองกับอะไรคะ จะคล้องจองกับคำว่าและ เพราะมีสระแอะเหมือนกันนะคะ ข้อที่หกแช่ แช่คล้องจองกับคำว่าแม่ เพราะมีสระแอเหมือนกัน คำที่เจ็ดเก๋ เก๋คล้องจองกับคำว่า เป๋นะคะ ข้อที่แปดเก่า เก่าคล้องจองกับอะไรคะนักเรียน กับคำว่าเต่า เพราะมีสระเอาเหมือนกันนะคะ ข้อที่เก้าคำว่าเบาะ เบาะจะคล้องจองกับคำว่าอะไรเอ่ย คล้องจองกับคำว่าเคราะห์นะคะ เพราะมีสระอเหมือนกันนะคะ ข้อที่สิบข้อสุดท้ายแล้ว คุณครูคิดว่านักเรียนคงตอบได้แน่เลย ชี้คล้องจองกับคำว่านี้ เพราะมีสระอีเหมือนกันค่ะ จบแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปทดลองทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ส่งครูในไลน์สำหรับวันนี้คุณครูขอจบเรื่องคำคล้องจองหนึ่งพยางค์ไว้เพียงเท่านี้ หากนักเรียนคนใดมีข้อสงสัยนะคะ สามารถเปิดดูคลิปการสอนของครู ทบทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนทำแบบฝึกหัดนะคะสำหรับวันนี้ครูขอลาเด็กๆไปก่อน เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ